โอเอ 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 นอนสลาลับตาแม่สิกอง เอามาหลับจริงหรือหลับหลอกอ่ะ หลับจริง อ่อนก็หนีบ่มีแล้ว ใช่ไหม
ไอ้ สร้างแพ
อ่อนก็มีไม่มีแล้ว โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ ลูกไส้ล่ะ เอ๊ะ เกินไปแล้ว ห่วย อยู่ดีเหลียง ทุกคน เจ็บเอ้ย ฝนตกฟ้าห้องแล้ว เนาะ เนาะ
หืม
อุ้ย
อะไรนะอะไรเกาะ
<laughs> เนาะละ มันเป็นอย่างว่าเห็นหน้าเซ็งๆเลยเฮาว่าให้มัน <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ย
นอนให้เขาลงนอนลงนอนลง
น่าว่า
นอนลงเออ
<laughs>